เอาล่ะน้องมาร์ควันนี้แล้วก็แบบว่าดูกันในเกม Blood and Bacon เลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ใช่
เออก็แบบว่านี่ก็คือ part ที่3เลยนะก็ ใช่ก็เหมือนเดิมเลยก็อยากรู้รายละเอียดก็ไปดู part ที่แล้วเลยนะ ก็ที่แน่แบบ part ที่แล้วแม่งบอสโคตรอุบาทจัดเลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
เออ
เออนั่นแหละก็มาเริ่มกันเลยเฮ้ยมาร์คหมูตัวเล็ก ยิงเลย หมู
เอ้ย
เฮ้ยมาร์คมันขยายร่างปะ
นี่ไง นี่ไงฮะ
มึงดูพวกหมูน้ำเงินดิ เชี่ยตายทั้งมึงอ่ะพวกหมูเอ้ย ตาย
ตาย
ไอพวกเบคอนเอ้ย
อืม
เอาจบแล้วเหรอ
เอาไม่เห็นเฮย
ท้องฟ้าค่อนข้างแย่ เอ้ย
เออนี่ไง
ตายตาย
นี่ไงนี่ไง
ตายนี่ไง
เอ้ย
ระวังหมูนะมั้ง
เออ
เฮียมาดิวะ
โอ้ยผมโดนมันไม่ได้เดี๋ยวผม
โอ้ยกัดกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยปัดครั้งเดียวแตก
โอ้ย
เอ้ยมามึงลงปัดแค่ครั้งเดียว
ปัดเลย เอ้ย
เชี่ย
ทำไมเลือดพี่กับเลือดผมมันต่างกัน
เอ้ยมาดูนี่
ไหน
นี่ นี่
เอ้ย
ไง เอาล่ะทีนี้ก็วันที่23แล้วมันจะมีอะไรเอ่ยดูหน่อยสิ อ๋อหมูเหล็กเหรอ
เฮ้ย
หมูเหล็ก
เฮ้ย
หมูเหล็ก ไอ้เหี้ยแม่งหมูโคตรถึกเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยว ดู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 
เอาดิ
อิเล็กโทรช็อต ไม่ได้
โอ้ยหมูเหล็ก
มันไม่ได้ผลแน่
ให้โดนยู
โดนช็อตมันแบบ แทบไม่ได้ผลเลย
โอ้ย โอ้ตัวแข็งมาก
เอาลูกสองยัดมันไปพี่
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อืม
เฮ้ยแตกสลายมา แม่วันนี้ต้องฟ้าดูสดใสเนาะว่าไหมน้องมาก
เออแจ่มใสเลย
เออเฮ้ยหมูจิ๋วแล้วปัดเลยหมูจิ๋ว
นี่ไง
ระเบิดไปเลย
นี่ไง โอ้ยง่ายง่ายนี่แน่อืม
เออง่ายจ้ะเฮ้ยเฮ้ยมามันไอโชว์สปีกแล้ว
อืม เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
มันเอาอีกแล้วมาเอาสไลด์เลยเฮ้ยหมูสไลด์มากหมูสไลด์
เฮ้ย เฮ้ยหมูสไลด์นี่อะที่เขาว่าว่าอร่อยอะ
เอ้ยมากหมูสไลด์เห็นไหม เอานิ่งเลย
ไม่สไลด์แล้ว
เอาไม่ลื่นเลยแม่ด่านนี้ก็ข้างมืด
Skeleton แน่เลย
เออกูก็ว่าเหมือนกันแหละ ไหนวะ skeleton เขาบอกกัน ฮะ
อ้าวนี่ไง
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
นี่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 
อุ้ยกาก
นี่
กากมาก
มาเดี๋ยววะ
อุ้ย
เฮีย โอ้มันก็ข้างเร็วปะ
เออ มันเร็วขึ้นวะ
ไม่รู้ดิ
ดื่มนม แล้วผมเป็นอะไร
ฮะ โอ้ยมาตัวมึงสีฟ้า
เฮ้ยเอ้ยยิงเร็วขึ้น reload เร็วขึ้น
เอ้ย เลอ
เออ
แม่งมาแล้ว
พลิกสภาวะ หวานตัดขา
บานตัดขาเลย
อืมนี่ไงเอ้า
เชีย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 มาดิวะ
มันอยู่ไหน โอ้ยจะหมดแล้ว
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก
หมดแล้ว ไหนวะ
ตรงนู้นมั้งเออแตกไปแล้วอีกสองตัวอยู่ไหนวะ
ฮะ ไม่เห็นมี
สองตัวอยู่ไหน อ๋อนู่นนี่ไง
ไหน อีกตัวหนึ่งอะ
อีก นี่ไงเลยอะ
นี่ไง
เฮ้ยปลดล็อกอาวุธใหม
เฮ้ย่
ไหนขอดูหน่อยดิ
พูดทำไมอะไร
เฮ้ยอูซี่ว่ะ
เฮ้ยอู้
เอ้ย
เฮ้ยซีอู
เอ้ยปืนโยโยโย่ว่ะ มาวันนี้ก็วันที่26แล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรแต่ที่แน่พวกกูมีปืนโยโยโย่แล้ว
เออมาดิ
เฮ้ยโยโยโย่โยโย่
เอ้ย
โยโยโย่อุ้ยระเบิดโยโยโย่โยโย่
อุ้ย อืม
ตายหมด โยโยโย่โยโย่
มาทำไม เฮ้ยลูกสุนไม่จำกัดเลย
ใช่ใช่ด่านนี้ลูกสุดไม่จำกัดไว้มั้งโยโยโย่มาดิมึงมาดิวะ
โอ้ย
อยู่ไหน
อืมโอ้ยมันมาก
อ้าว
เอาหมดแล้วโอ้อะไรวะ
หมดแล้วมั้งหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมาวันที่27แล้วเดี๋ยวกูจะไปเปิดไอ้ไฟฟ้าดีตรงนี้นะโอเคไหม
โอเค
เกิดตรงกลางนะ เอ้าไม่เกิดเลย โอ้แย่ว่ะเสียแผนหมด
มันไม่มี
ยิงเลยหมูยักษ์เหี้ย
โอ้โห โอ้ยิงตูดเลย เฮ้ยการฟาด ฟาดอะไรกัน
MCA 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 มา
โอ้ยเออ เออมัน DPS damage ใส่ผม
MCA MCA โอ้ย เอามามึงนอนเลยเว้ยแย่แล้วพวกมึง
มัน DPS damage ใส่ผม
แย่แล้ว มามันกำลัง DPS damage สิกูมึงอยู่ไหนวะ ขับน้องกู
ไม่รู้
มาลุกขึ้นมา แม่งมึงนอนใต้กองเนื้อเนี่ยนะ
โอ้ย อืมหนา ไอซิกมา
สิบ้าแม่ด่ามึงอีกแล้วเหรอไหนว่าไอ้พวกโครงกระดูกเขาว่ากัน อ๋อ
ก็ไม่ใช่นี่หมูเหล็ก
นี่มัน มากมันคือโครงเหล็ก
เฮ้ยโครงสร้างเลย
มึงระวังโครงเหล็กนะ
ดีริสโครงสร้าง อืมเอามันปนกัน
อ๋อปนกันเด้อ กูนึกว่าโครงเหล็ก
เออมัน หมายความว่าไงที่แบบหัวขาดมันยังวิ่งไล่ตามอยู่วะ
ตายตายตาย อ้าวหมูตี800น้อง
เฮ้ยแม่งมา
เออมาแล้ว มาบ่อยจังเลยวะไอ้เชี่ยนี่กัดกูสองตัวอยู่นะ
ไม่รู้ อ๋อนั่นไงโยบนราคา
อ๋อ โอเควันนี้ก็เป็นวันก่อนบอสแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ อ๋อหมูเหล็ก
โอ้โห
หมูเหล็ก
อะไรวะเนี่ย
ฮะทำไมตายยากจังเลยวะ เฮ้ยลูกซองหลายดัดเลยนะไม่ตายยังไงวะ
อะไรวะ
ไอ้เชียเชียเชียยิงตูดไหม
อืมอืม เฮ้ย
เชียเช
เวทมนต์ธรรมีดา
ย โอ้ย โอ
เวท้มนต์อเมริกาเวทมนต์อเมริกา
ยตาย เรื่องอเมริกายังไงเด้อ MCA ไหม
ทำไมมัน
MCA ไหม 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 MCM ไหม MCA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  ไหม NCA ไหม MCA ไหม MCA ไหม ยอมสีเลยยอมให้ไหม
เห็นไหม สุ่ม
เออ
โอ้ยเอาระเบิดเอา
อ้าวมาร์คไปแล้ว เอ้ยมาร์คอาวุธใหม่ในโรงเล่านายอีกแล้วแม่งด่านนี้ให้แต่อาวุธเยอะเนาะ
ไหน
ไม่รู้เอามึงมาก่อนเฮ้ย
ใช่ ไหนอะไร
P90 เฮ้ยมาแล้ว
เออหยิบเลย
เฮ้ยมาแล้ว
ลอง
P90 มาเจ๋ง มา
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันกัด
มันพาพี่น้องมาเลยชิบหายแล้ว
เอาทำไง
ได้ละมาคูณ2เลยเฮ้ยปืนมาเลย ยิงมายิง
เฮ้ย
มาอันดับแรกเราต้องเคลียร์ลูกน้องมันก่อนเว้ย
อ๋อ
โอ้ย
ตัวไหนมันคือลูกน้องวะ
โอเคลูกน้องตายหมดแล้วมาเล็งตัวใหญ่อะ
เฮ้ย
ตายตายตาย มาเล็งกู
โอ้โห อืม
มาไปหามาแล้วมันมาหากูโอ้โอ้โอ้ พี่ชายพี่ชาย อย่านะ
โอ้แย่แล้ว
โอ
มัน้ดื่มนมเลย
อู มาอย่าน้ำอยู่ไหน
อืม
กินน้ำ กินน้ำแล้วก็ยิง
เยอะเลย
เชียเชียเชียมาดิมาดิ เฮ้ยมามันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มาดิ
ตาย
เอาดิกูก็โดดสูงเหมือนกันแหละ
โอ้ มากมาเล็งกู กระสุนกู เดี๋ยวมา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 ช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อนอ้าวตอนนี้กูคืนชีพแล้วมาดิเอ้ยมันใกล้ตายแล้วอ๋อกระดูกเหรอ
ไหนมันอยู่ไหนวะ เอาดิ
ตัวปลอมเออ
โอ้ย
แย่แล้ว โอ้แป๊บนึงนะมัน
อืม โอ้ย
แล้วมันก็จะวิ่งหนี วิ่งหนีอย่า
ไหนวะเอาไม่เห็นวิ่งเลย อ่า
มันอยู่นู่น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 
มา โอ้ลูกกระสุน
ยิงเข้าปากยิงเข้าปากมาดิมาดิกูยิงเข้าปาก
นี่ไง นี่ไง
หนีเลยไม่อยู่แล้วโอ้ย ยิงเข้าปาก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 มัน
แน่จริง
ยิงเข้าปากมันยิงเข้าปากมัน
ผมเติมลูกกระสุน
มาข้างหลังมึงอะ
เอา
เนี่ย กูย้อมสีใช่ไหมสีลุงอะ
เนี่ย
โอ
นี่ไง้ ตาย
ตายตายยิง ซ้ำศพ ซ้ำศพเลย
อื มเตรียมตาย
ตายซะมึงอะ โอเคนะมาก็แบบว่าก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับ part นี้เลยนะ part นี้ก็แบบว่าค่อนข้างที่จะโคตรชิลอยู่นิดหน่อยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ใช่
ก็แบบว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบน่าปวดหัวหรอกนะไม่เหมือนไอ้บอสตัวที่แล้วอันนั้นเป็นโคตรปวดหัวจริงใช่ไหมครับน้องมาร์ค
เอออันนั้นของจริงเลย
อันนั้นตัวตึงเลยอะนะก็สำหรับใครก็ตามครับที่มาชมคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากกันเลยครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย